สวัสดีบรรยากาศยามตอนเช้านะครับผม พ่อๆ แม่ๆ เอฟซีทางบ้านนาราชทุกคนนะครับผม ที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ บรรยากาศอยู่ไร่อยู่สวนนะครับ อยู่สวนยางนะครับผม เดินทางขึ้นมาหยอดน้ำกรดกันนะครับผม ช่วยเข้ามาดูคลิป ช่วยเข้ามาติดตามคลิป ช่วยกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งโจ้สายลุยด้วยครับผม ฝากพ่อๆ แม่ๆ เอฟซีทางบ้านนาราชทุกคนนะครับ ที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผม ตอนนี้โจ้ก็ไม่ได้เลิกทำยูทูบนะครับผม ทำเหมือนเดิมนะครับผม พ่อๆ แม่ๆ เอฟซีทางบ้านนาราชทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่มาอยู่ด้วยกัน ที่มาติดตามคลิปนี้ ที่มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ฝากช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับผม ก็อยู่ไร่อยู่สวนนะครับ อยู่สวนยางนะครับพี่น้อง นี่นะครับผม บรรยากาศนะครับผม ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ เอฟซีทางบ้านนาราชทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผม ที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่มาติดตามคลิป ที่มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยด้วยนะครับผม ก็อยู่ไร่อยู่สวนนะครับ อยู่สวนยางนะครับผม บรรยากาศยามตอนเช้านะครับผม ฝากเอฟซีของลุงพลของป้าแตนกันด้วยครับ คิดถึงลุงพลป้าแตนเหมือนเดิมนะครับ คิดถึงโคกหนองนาเหมือนเดิมนะครับผม พ่อๆ แม่ๆ เอฟซีทางบ้านนาราชทุกท่านทุกคนครับ ที่เอฟซีที่เข้ามาอยู่ด้วยกันนะครับ สุขสันต์วันเด็กนะครับผม บรรยากาศอยู่ไร่อยู่สวนนะครับ อยู่สวนยางนะครับพี่น้อง นี่นะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ให้โจ้มีรายได้กันด้วยนะครับ ฝากช่องโจ้สายลุยด้วยครับ ช่วยให้มากดติดตาม ช่วยกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยด้วยครับผม ก็อยู่ไร่อยู่สวนยางเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง นี่นะครับผม บรรยากาศอยู่สวนนะครับผม ขึ้นมาหยอดน้ำกรดกันนะครับผม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ บรรยากาศกันนะครับพี่น้อง นี่บรรยากาศอยู่ไร่อยู่สวนนะครับผม อยู่สวนยางกันนะครับพี่น้อง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งนะครับ เป็นคลิปสั้นๆ นะครับ ของมัน กดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยนะครับ ช่วยให้มาติดตามคลิป ช่วยให้มาดูคลิปด้วยนะครับผม ฝากช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ